สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า นะครับดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังตั้งใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับผมสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับคลิปนี้หมอซันมาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับผมครับพบปะพูดคุยกันบ้างครับเจอหน้าเจอตากันบ้างนะครับผมหมอซันเน้นนะครับย้ำทางด้านเรื่อง นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเอาไว้ของสายลายมือกากบาทเยอะมากนะครับผมดวงชะตาของสายลายมือกากบาทนะครับเรามาพูดคุยกันนะครับผมสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านต้องมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว นะครับไม่มีสิทธิ์เลือกในโชคชะตาครับโชคชะตาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเจอปัญหาต่างๆอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะครับผมเหยียบย่ำในโชคชะตาของท่าน นะเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทกลุ่มของเราต้องสู้นะ นะครับผมท่านต้องฮึกเหิม ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมท่านต้องสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะเรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันไพ่ใบแรกเลยนะครับมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับประหัตประหารเด็ดขาดนะครับผมก็คือว่าต้องมีความเด็ดขาดอย่าให้ใครมาจูงท่านได้ อย่าให้ความรู้สึกความเชื่อมั่นของท่านนะครับถดถอยไปอย่าให้ใครบางคนมาดึงนะครับด้วยบารมีวาสนา นะครับที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมในเมื่อท่านมีกากบาท X ตรงกลางหัวใจแล้วนะครับผมกากบาทขึ้นตรงกลางฝ่ามือนะครับผมหมอท่านก็ต้องย้ำให้ท่านฟัง ใช้ให้เป็น นะครับใช้ให้เป็นเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทมันเป็นความรู้สึกภายในใจลึกๆนะครับมันจะเกิดภาวะกับภาวะจิตใจนะนะครับเรื่องสายมูเตลูจะต้องมาอย่างแรกก็คือภาวะจิตใจ จิตใจต้องต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอ่ะมันมาของมันเองอ่ะเพราะมันมันมาของมันเองเพราะว่าโชคชะตาของท่านมาด้วยตัวท่านเอง นะครับผมมาในลักษณะยังไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรูปรสกลิ่นเสียงนะผมเปิดไพ่ก่อนย้ำดวงชะตาว่าโชคชะตาเป็นยังไงนะครับโชคชะตานะครับผมบอกบอกได้เลยบ่งบอกถึงความตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและครั้งยิ่งใหญ่ นะครับผมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและยิ่งใหญ่ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาการตัดสินใจในครั้งนี้จะมีเหตุที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมของท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นปีนี้มีแน่ นะครับมีเฮง นะครับผมมีรวยนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านเขาจะบอกว่า นะครับหยุดทำเถอะยอมแพ้เถอะนะครับซื้อกิจการต่อจากท่านได้ยังไหมนะครับหรือว่าจะทำยังไงพยายามดึงความดีของท่านไป นะครับผมพยายามกีดกั้นว่าให้ท่านจะประสมเร็จได้ยาก นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นข้าผสมข้าไม่สนใจเลยทั้งสิ้นจะเจ๊งให้มันเจ๊ง จะพังให้มันพังจะเอาให้มันทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพังก็ด้วยมือของข้าพเจ้าเองนะครับผมข้าพเจ้าไม่ต้องให้ใครมาจูงมือนะครับผมเพราะว่าความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับท่านท่านมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมท่านมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านอย่า อย่ามัวแบบอ่าผิดพลาดนะครับผมโดยอะไรครับผมมานั่งเสียดายทีหลัง ข้าพเจ้าไม่น่าขายกิจการให้กับเขาไปเลย ข้าพเจ้าไม่น่าฟังมันเลย ไอ้คนคนนี้ มันตัวแสบนะครับผมอีใช้ลายใส่ลายใบสีในโชคชะตาสายเล็บมือก่อนสายลายมือกบาทย้ำนิดหนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมเส้นวิ่งมามาจบ นะครับเส้นวิ่งมาจบท่านต้องเข้าใจนะ นะครับผมท่านต้องเข้าใจนะหมอท่านก็ย้ำก็มาหลายคลิปแล้วนะว่าเส้นวิ่งมามันจบ ถามท่านนิดหนึ่งว่าเส้นวิ่งมามันจบแปลว่าอะไรครับ นะครับเส้นวิ่งมาจบไปถามเด็กก็รู้ครับผมนะครับเด็กก็จะบอกทันที อันตราย นะครับผมเป็นความรู้ความรู้สึกของอยู่ภายในใต้จิตใต้สำนึกนะครับเส้นวิ่งมาจบอันตรายเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องสงสัยสงสัยโลเลได้เลยว่าครับผมเส้นวิ่งมามาจบแปลว่าอะไรกันแน่ครับเขามาหลอกลวงเราหรือเปล่ากากบาท X มีตรงกลางหัวใจมีจริงเปล่านะครับผมบนเบญจลักษณ์บนลายมือ นะครับมีจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผิวพรรณมือของท่านท่านควรที่จะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นการทาครีมนะครับบำรุงผิวพรรณนะครับผมแล้วบางคนชอบมาถามหมอซันว่ามีไฝขึ้นบนฝ่ามือดีไหมหมอซันบอกมีเทพมาคุ้มครองณเวลานี้ในตำราบอกอย่างนั้นนะครับผมแล้วท่านก็ต้องสังเกตอย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับอย่าเพิ่งเชื่อหมอดูง่ายๆสังเกตเอาเองถ้ามีไฝเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น ช่วงชะตาช่วงนั้นมันจะมีบุญกุศลเป็นพิเศษ มีใครบางคนที่นำพาโชคลาภเงินทองเข้ามาให้อยู่ดีๆก็มีแต่ข่าวดีเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ นะผมมันเกิดแต่ข่าวดีนะครับผมที่สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่าน นะครับผมข่าวดีมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะครับสังเกตให้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกระบาดตรงกลางหัวใจ นะครับตรงกลางหัวใจนะย้ำนะครับไม่ใช่สเปซสปานะสเปซสปาต้องดูตำแหน่ง นะครับผมแต่ส่วนมากหมอซันจะตีความว่าสเปซสปาแปลว่าเหนื่อยไปตลอดชีวิต โคตรเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วรวยเอาไหม เอาไหมอ่ะนะครับผมเอานะ นะครับผมเอานะครับนะครับเหนื่อยแล้วรวยก็ต้องเอานะเพราะว่าถ้าท่านไม่เหนื่อยเลยอ่ะไม่ต้องทำงานเลยนะครับผมบางคนไม่ต้องทำงานหรือว่าซึมเศร้าเลยนะ โรคซึมเศร้ามันเกิดขึ้นโรคความเหงา นะครับความความเปล่าเปลี่ยวเดียวดายโอ้โหบางคนแบมือออกมานะครับดูจากลายมือแล้วโอ้โหโชคชะตาของคุณนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเลย นะครับโชคชะตานี่มันตีความว่าเป็นเศรษฐีแต่ว่าโคตรเหงาเลยครับผมเพราะว่ามันเรียบราบลื่น ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีอะไรเลยบางคนลายมือเป็นอย่างนั้นจริงๆบางคนอาจจะบอกว่า มีด้วยเหรอคนลายมืออย่างนั้นดูมาแล้วครับ หลายลายมือแล้วครับผมที่เขาเรียกว่าละเรียบราบลื่นไม่มีอะไรเลยไม่มีสามเหลี่ยมไม่มีกากบาทไม่มีอะไรเลยแต่มีกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมแต่ว่า โดยเส้นสมองตัดผ่านนะครับกากบาทอยู่ระหว่างกึ่งกลาง นะครับผมเพราะฉะนั้นเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่โค้งลงนะครับสวยสดงดงามแต่ว่าเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ท่านจะเอาแบบนั้นเหรอ นะครับผมท่านชอบตื่นเต้นมากกว่านะครับตื่นเต้นเร้าใจนะครับผมแม่มันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยากจะออกไปทำอะไรบางอย่างนะครับเป็นคน alert เป็นคนที่จะออกไปนะครับสร้างฝันในสิ่งที่ตัวเองจินตนาการไว้นะครับผมแต่ว่าถ้ามันเรียบลื่นไปโอ้โหมันเงินกองไว้อยู่ข้างหน้าแล้ว นะครับสิบล้านร้อยล้านมีหมดแล้วอ่ะไม่รู้จะไปเอาไปทำอะไรแล้วนะครับหรือว่าไม่มีเงินนะแต่ว่าแบบชีวิตไม่มีอะไรเลยมันเหงาอ่ะ ครับผมอย่างนั้นก็ไม่ไหวครับผมสายลายมือกากบาทครับผม ทำให้มันตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมสายกลุ่มของเรามันต้องตื่นเต้นนะครับชีวิตพรุ่งนี้จะไปเอาเงินที่ไหนดีนะเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับโชคชะตาตกตำแหน่ง การต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเราเราพวง จูนติดไว้ก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะยืนหยัดต่อสู้ได้ขอทำนายว่า โชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านจะได้ประสบความสำเร็จยืนหยัดต่อสู้นะครับอย่าให้ใครมาเหยียดหยามทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่น่าเลยนะครับมาซื้อกิจการท่านต่อไปก็ได้นะนะครับผมคำทำนายของหมอซันคือว่าระวังใครบางคนจะมาซื้อกิจการของท่านไป นะครับจะมาซื้อกิจการของท่านไปอ่ะนะครับผมถ้ามันซื้อไปแล้ว เองเอาคืนไม่ได้แล้วนะมันเป็นบุญกุศลวาสนาของท่านพอเข้าใจความหมายไหมครับ นะเพราะฉะนั้นสายและเบอร์กบาทบุญกุศลสูงมาก แต่ว่าในโชคชะตาบทจะขึ้นแล้วมันก็ลงได้ เพราะฉะนั้นถ้าลงได้เราจะต้องดูแลรักษาดวงชะตาของท่านให้ดี ปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตา ลายมือต้องนุ่มนิ่มอวบอิ่มตามเนินต่างๆทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นะครับผมจัดแจงให้ดีนะครับการบำรุงร่างกายภาวะจิตใจสำหรับสายมูสำหรับสายลายมือกระบาดคือการบำรุงลายมือ นะครับให้อวบอิ่มชุ่มชื่นนะครับให้ดวงชะตาเปิดจิตใจต้องผ่องใส มีความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีให้ประสบความสำเร็จไปตลอดชีวิตนะครับผมถ้าจิตใจห่อเหี่ยววิญญาณชั่วร้ายจะเข้ามาแอบแฝง และคำวาจาของท่านอย่าเปิดวาจาว่าข้าพเจ้าเปิดรับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเปิดรับอะไรมั่วซั่วไม่ว่าจะเป็นการไปดูดวงกับหมอดูอนุญาตให้ข้าพเจ้าเปิดรับหรือไม่ ท่านต้องตอบครับหมอดูครับ ท่านอนุญาตให้เปิดรับเรื่องอะไรหรอครับ นะครับจะไปรับมั่วซั่วไม่ได้นะแต่ถ้ามาดูดวงหมอซันหมอซันก็ต้องบอกอนุญาตให้เปิดรับดูดวงหรือไม่ท่านก็ต้องตอบว่าใช่ครับผมอนุญาตแล้วอนุญาตจูนติดกับเรื่องราวต่างๆที่เข้าไปในโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆที่หมอดูกำลังจะใส่เข้าไปหาท่านนะครับดึงดูดเข้ามาเหมือนกับการเล่นผีถ้วยแก้ว นะครับน่ากลัวนะนะเพราะฉะนั้นการเปิดดวงชะตากับไพ่ ไม่ใช่เรื่องเราเล่นเหมือนกับลั่นปิดไฟแล้วสวดคาถา นะครับคาถาของฝรั่งนะครับโอมทาทูเน็กทูนมาริโตนะโอมทาทูเน็กทูนมาริโต นะครับผมสุบดูมเดดามเดดามเดดูสูตรพลังเข้ามานะครับผมครับถ้าท่านเล่นสายมู <laughs> สายวูดู นะผมท่านจะเข้าใจว่าสิ่งนี้น่ากลัวมากนะผมเวลามันเข้ามาเนี่ยหมอท่านเล่าให้ฟังเลยมันจะสั่น นะครับใครฟังแล้วแหมไอ้นี่เลอะเทอะแล้วอะนะนะผมแต่ว่าพวกนี้นะครับถ้าสายมูคนไทยเราจะเข้าใจดีมากพวกนี้มันเข้ามานะ มันจะสั่น นะครับผมมันจะหนาวนะครับบางคนจะขยับตาด้วยตัวเองตาจะกระพริบรัว นะผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านกำลังจูนติดท่านอย่าเปิดรับเล่นๆนะครับสายลายมือกบาทท่านต้องเจอต้องระวังอ่ะเอาง่ายๆต้องระวังนะครับอย่าจูนติดแล้วเปิดรับเล่นๆเพราะฉะนั้น นะครับถ้าอนุญาตแล้วก็มันก็ต้องดูได้ไงอนุญาตแล้วแต่ว่าต้องอนุญาตในการดูดวงในครั้งนี้นะครับเหมือนกับการเซ็นสัญญากันกันเอาไว้นะครับเซ็นเอาไว้เชียมเมียเอาไว้ นะครับเชียมเมียกันเอาไว้ตกลงกันไว้นะเชียมเมียไว้แล้ว ห้ามเยอะกว่านี้นะถ้าผิดสัญญากฎโลกแห่งวิญญาณมี นะครับผมโลกมนุษย์มีโลกวิญญาณก็มีนะครับเชียมเมียกันเอาไว้แล้ว นะครับตกลงเซ็นสัญญาทรายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นระวังคำพูดวาจา พูดไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วติดหนี้ไม่รู้ตัวนะครับผมติดหนี้ต้องใช้หนี้นะครับนะครับหนี้แบงค์แพงนะครับดอกเบี้ยแพงนะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับนั้นเซ็นสัญญาการตกลงเอาไว้ต้องระวังในปีนี้ นะครับการที่จะบอกเอ่ยว่าจะ อะไรเหรอรับอะไรเหรอ นะครับหยิบให้ รับไปแล้วนะเซ็นสัญญาจบแล้วใครเป็นคนยื่นสัญญาให้ คนที่กระทำเป็นผู้จุดเริ่มต้นเซ็นสัญญาให้ท่านแล้วพอเข้าใจความหมายนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเซ็นสัญญามั่ว นะครับสัญญาไสยศาสตร์ นะครับผมดวงชะตาไล่กันต่อนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาในกลางปีนะครับผมกลางปีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับมนต์เสน่ห์นะครับ The Moon มนต์เสน่ห์หมอซันไม่ตีความเรื่องความเครียดนะไปทางด้านสายบวก มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาสู่ผิวพรรณของสายลายมือกบาทเอกตรงของใจ นะครับมนต์จันทรา นะครับมนต์จันทราเกิดขึ้นกับสายลายมือกบาทเอกปิดประตูให้เรียบร้อยมิดชิดนะครับแสงพระจันทร์กำลังเต็มดวงนะครับส่องมาที่ตัวท่านนะครับท่านต้องเริ่มไล่ลำ <laughs> นะครับไล่ลำนะครับผมรับมนต์จันทราถอดเสื้อผ้าออกให้หมดนะครับผมอย่าให้มีสักชิ้น นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเราเล่น <laughs> มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องความเชื่อ นะครับผมเกี่ยวกับสายฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องมนต์มนต์เกี่ยวกับตำราเขาว่ากันนะมนต์มนต์จันทรารับพลังมนต์จันทรา นะเพื่อให้ผิวพรรณผุดพองเพื่อให้หน้าตาเปล่งปลั่งนะผมเพื่อให้ผิวดำคล้ำเข้ม นะผมเหมือนกับฝรั่งที่มาอาบแดดได้รับแสงแดดอันนั้นก็เกิดพลังแห่งธรรมชาติ พลังที่ส่งผลหนุนนำในปีนี้ท่านจะประสบความสำเร็จหรือไม่เอาเปิดย้ำดวงชะตากันหน่อย นะครับ นะครับประสบความสำเร็จหรือไม่ผมบอกได้เลยว่าจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี นะครับจะมีเหตุการณ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีเหตุการณ์ที่จะเข้ามาในชะตาชีวิต นะครับจะมีข่าวดีนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอาชีพใหม่ๆการงานใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆมีข่าวดีเข้ามามีช่วงช่องทางที่ดีในชีวิต นะครับมีช่วงช่องทางที่ดีในชีวิตนะครับมีสิ่งดีๆในชีวิตมีแฟนดีๆในเข้ามาในชีวิต มีสินสอดทองมั่นมีข่าวดีมีฝรั่งมาขอแต่งงาน นะผมอะไรก็ได้นะที่เกี่ยวกับนะครับการมองไปข้างหน้านะผมคนต่างชาติก็ได้มันมีแหวกแนวในลักษณะต่างๆเข้ามาหรือว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยฉันไม่เจอคนแบบนี้มาก่อนในชีวิตนี้นะครับอยู่ดีๆฉันก็ได้เจอกับเขา นะครับฉันได้เจอแล้ว นะครับคนคนนั้น นะครับคนที่ใช่นะครับขอทำนายว่าเร็วๆนี้โสดจะมีแฟน มีแฟนแล้วจะได้สมหวังนะครับมีแฟนแล้วต้องระวังนิดนึงนะ นะครับผมโชคชะตาของท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับ นะครับผมนะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาครอบลงมาที่ตัวท่านนะหมอซันอ่านไพ่แตกนิดหนึ่งนะ นะครับผมแต่ว่าโชคชะตาเราเปิดไพ่เดียวนะครับผมเราเปิดไพ่เดียวเราก็ต้องดูว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดมีอะไรบ้างนะครับผมการที่ท่านดูดวงนะครับผมก็สามารถรู้นะครับว่าองค์เทพท่านสายใด นะครับว่าท่านสายใดนะครับถ้าขึ้นมาเป็น High Priestess หมอซันตีความทันทีเลย นะครับสายองค์เทพ นะครับเทพเกี่ยวกับสายหญิง นะครับเข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาครอบมาที่ตัวท่านเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าคิดดูนะ ถ้าท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าบุคคลเท่านั้นจะเป็นที่หนึ่งนะครับผมถ้าท่านรู้ภาวะจิตใจของคนอื่นท่านจะเป็นที่หนึ่ง นะครับผมท่านจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะมีอำนาจเหนือใครถ้าท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า นะครับผม ถ้าถ้าท่านปิดกั้นตัวเองปิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมไม่มีอะไรดีเลยในชีวิตนี้นะครับผมปิดกั้นข้าพเจ้าไม่เปิดรับข้าพเจ้าไม่รู้ นะครับผมข้าพเจ้าไม่สามารถรู้ภาวะจิตใจใครก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการรู้ภาวะจิตใจคนนั้นคนนั้นจะเป็นที่หนึ่งครับเพราะฉะนั้นการรู้ภาวะจิตใจนั้นน่ากลัวที่สุด นะครับเปรียบเหมือนดังดวงแก้วมณี นะครับที่ลงมาส่องแสงบุกโอ้โหทำไมคนนี้ใจดำจังวะ นะครับดวงแก้วนี่เป็นสีดำเลยนะนะครับมีประกายล้อมรอบ นะครับเจโตปริยญาณนะนะครับผมแต่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ นะครับผมเป็นอ่าเป็นเป็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมกับสายในบาทเซนส์มันแรงของเก่ามันเยอะพอมันเห็นแล้วมันตกใจ นะครับผมโอ้ ดวงแก้วสีดำมืดมิดเลยคนนี้ นะครับผมเชื่อว่าในตำราระบุไว้ว่าดวงแก้วสีดำมืดมิดไปนรกภูมิครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนั้น นะครับดวงแก้วสีดำต้องรีบปรับจิตใจให้ใสสว่าง นะครับในบางคนสีขาว นะครับผมเชื่อว่าคุณนะครับคุณมัวหลงไหลในโมกิเลสเป็นเป็นคนปกติธรรมดาต้องหลงไหลกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโชคชะตาในปีนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีแต่ข่าวดีนะครับแต่ท่านต้องอยู่ในศีลธรรมนะ นะครับอยู่ในศีลธรรมนะครับแล้วข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับหนุนนำโชคชะตาบิ๊กพานเปิดไพ่กันต่อ นะครับโชคชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญถือดาบคว่ำลงนะครับแต่จริงๆปกติไพ่ใบนี้จะถือดาบคว่ำขึ้นนะครับก็แปลว่าจิตใจเด็ดเดี่ยว นะครับเด็ดเดี่ยวกล้าคิดกล้าทำนะครับใจถึงนะครับถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปดีก็เป็นชายที่ใจถึงนะครับแต่อารมณ์ผู้หญิงเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังก็เข้ามาสิครับ นะเพราะฉะนั้นปีนี้ศัตรูหมู่มารจะต้องแพ้พ่ายท่าน จะพังพินาศท่านจะได้ข่าวดี นะครับท่านจะได้ข่าวดีนะครับผมศัตรูเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ เขาเป็นอะไร นะครับผมเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเขาเป็นอะไรนะครับมันเกิดความเร่าร้อนนะครับเขาเรียกว่ามันร้อนรุ่มดิ้นทุรนทุรายแทบจะทนไม่ไหวเพราะว่าเขาทำกับเราก่อนนะครับนี่คือดาบ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างมันร้อนรุ่มเป็นฟืนเป็นไฟมันร้อนตรงไหนมันร้อนที่ใจ นะครับใจมันร้อนนะครับอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าจิตใจนะครับใจมันร้อนแล้วทำให้ชะตาชีวิตเปลี่ยนนะครับแต่ว่าดวงท่านบอกได้เลยว่าปีนี้จะใจถึง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญขอทำนายว่านะครับผมดวงชะตาของท่านจะได้ตัดสินใจงานใหญ่ นะครับผมและตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง นะครับความสุขความเจริญรุ่งเรือง ท่องเที่ยวต่างประเทศต่างประเทศแดนไกลนะครับผมซื้อบ้านรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานถูกรางวัลที่หนึ่ง เอาอย่างนั้นเลยครับ ก็ต้องเอาอย่างนั้นก็เป็นเปิดเปิดขึ้นมาเป็นย้ำดวงชะตาว่าใจถึงอ่ะถือดาบขึ้นขนาดนี้ นะครับใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วเอาเปิดไพ่กันหน่อย นะครับในท้ายปีเป็นเอากลางปีก่อนเอามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเป็นยังไงเปิดไพ่มาสี่ใบ นะครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับบ่งบอกถึงภาวะนะครับภาวะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาอีกแล้วท่านเห็นไหมครับ สายลายมือกระบาดส่วนมากจะมีองค์เทพคุ้มครองถ้าเราอ่านตามไพ่นะก็ไพ่ฤาษีขึ้นนะครับฤาษีอยู่ใต้อาวาสนะครับโอวาท นะครับจะทำสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนา นะครับจะมองการไกลหาอนาคตเห็นแสงสว่าง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับจะพบสิ่งดีๆรับทรัพย์รวยโชคสมหวังนะครับเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวย นะครับ แน่นอนครับแปลว่าท่านบุญกุศลวาสนามาแล้วขอทำนายอย่างนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดบุญกุศลวาสนามาแล้วขนาดฤาษียังต้องฟังท่านก็แปลว่าผู้ที่มียศตำแหน่งใหญ่ มีเงินทองมีทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนานะครับผมมีบริวารนะครับเป็นผู้จัดการใหญ่ นะครับผมจะทำให้ดวงชะตาตัวเองเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับข่าวดีบังเกิดแก่ตัวท่านแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นปีนี้มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ต้องถอยหลัง นะครับมาดูนะครับท้ายปีกันบ้างนะครับโชคชะตาในท้ายปีนะครับตกตำแหน่งไพ่บีไซด์ นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นนะครับไพ่ใบนี้ไม่มีอยู่ในกองนะครับ นะครับแต่ว่าบังเอิญขึ้นมานะครับผมเป็นไพ่เสริม นะครับผมบอกได้เลยว่าโชคชะตาของคุณนะครับจะต้องไปอ้อมๆนะครับปีไซด์ข้างๆหลบหลีกคอยจ้องมองก่อน ไอ้นี่จะมาเล่นงานเราอีท่าไหน เงินทองจะเข้ามาหาเราในลักษณะไหนเราควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรเราควรจะต้องเจอกับใครบางคนนะครับในกิเลสตัณหาของเรายังมีอยู่นะครับการมองหญิงสาวใครบางคนก็รู้สึกว่าโอ้โห แม่ มันตื่นเต้นเร้าใจมันมีความต้องการนะครับเซ็กแอปเพียวมันดึงดูดเราไปมันแทบจะทนไม่ไหวน้ำหอมเขาเพียงแค่เตะจมูกเรา นะครับน้ำหอมเขาเพียงแค่เตะจมูกเราเราก็รู้สึกจำเขาไปจนวันตาย นะครับผมนะครับบุคคลนั้นนั้นรู้สึกได้เลยว่านะครับผมนะครับจะต้องมีการพลิกแพลงซ่อนเร้น เพราะฉะนั้นขอทำนายว่านะครับปีนี้ท่านจะต้อง ตรงไปตรงมาไม่ได้เด้อ ต้องพยายามคอยดูลักษณะบุคคลที่จะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก นะครับความรักของคุณควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข แล้วก็คอยจ้องดูว่าเขาเป็นคนอย่างไร เขาเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เขาเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานเราก็แต่งตัวเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับเข้าไปรอนิดหนึ่ง นะครับสวัสดีครับเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับผมถ้าเขาเป็นคนเซอร์เซอร์สบายสบายท่านก็เข้าไปแบบเซอร์เซอร์สบายสบายพูดคุยเจรจาต่อรองอย่าเปลี่ยนพลิกอย่าพลิกแพก พลิกพลิกแพกแหวกแนวไม่เอานะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นบ่งบอกถึงโชคชะตาให้ท่านทำนายตามหมอซันก็บ่งบอกได้เลยว่าท่านเตรียมตัว อ้อมอ้อมนะครับผม ถ้าอยากได้เขามาเป็นคู่ครอง ก็ต้องจีบตามในลักษณะที่เขาเป็นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับตัวตนของเราเก็บเอาไว้ก่อน นะครับเก็บเอาไว้ก่อนนะครับตัวตนของเราไม่ใช่ตัวตนณเวลานี้ นะครับเก็บเอาไว้ก่อนไม่ใช่ตัวตนเรานะครับตัวตนของเราจะเป็นคนยังไงก็แล้วแต่ นะครับผมนะจะเป็นหน้าผากกว้าง นะครับตาโตคิ้วเข้ม <laughs> นะครับยิ้มยิ้มเกลื่อน นะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าเป็นตัวตนของตัวท่านก่อนนะครับให้ท่านอ้อม นะครับ อ้อม เปลี่ยน แปลง พัฒนานะครับ ให้สุขสมสมหวังทำในสิ่งที่ท่านรักแล้วกันนะครับผมเอาง่ายๆอ้อม กับเรื่องความรักแต่ตัวตนที่อยู่กับบ้านเป็นตัวของท่านเองและอย่าให้ใครมาจุงจมูกท่านได้ นะครับแล้วท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับสายลายมือกระบาดเอกตรงเงาใจนะครับถ้าท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าท่านเป็นเขาเรียกว่าสุดยอดบุรุษสุดยอดสตรีนะเพราะฉะนั้นท่านจงเป็นดวงเทพครับ นะครับพอเข้าใจความหมายหมอซันนะจงเป็นดวงเทพครับอย่าเป็นบุคคลคนธรรมดา ให้มันเป็นไปดวงชะตาที่แบบที่เขาเกิดมาบางคนเกิดมาตกต่ำอ่ะ ให้ทำยังไงอ่ะเราก็ท่านก็เปลี่ยนให้เป็นเศรษฐีสินะครับบางคนก็ไปสักไปเจิมไปทำอัดพลังเข้าไป ส่งผลแรงเป็นอย่างมากสายเลยมือกระบาดเอ็กตรงเอาใจเรารู้เรื่องพลังเป็นอย่างมากนะครับครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสบเร็จนะครับผมแช่มชื่นสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ ครับ สวัสดีครับ